สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ <coughs> เกี่ยวข้าวครับนี่ <coughs> นี่เป็นข้าวสายพันธุ์ใหม่ดอนะครับ สายพันธุ์ใหม่ดอ อันนี้ข้าวดอหอมครับ เพิ่นเอาไปเฮ็ดข้าวปลูกครับ เกี่ยวมือ มันจั่งบ่แจมครับ เลือกได้ มีน้ำนิดหน่อยครับ เพราะฝนมาดีหลานะครับปีนี้ อันนี้นาเพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้ครับ ปุ๋ยเม็ดเดียวเพิ่นก็บ่ได้ใส่เบิดท่งเลย เทิงข้าวเจ้า 15 ครับ เพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ย เพิ่นใส่ <coughs> เป็นอิหยังนี่ครับ ผมก็บอกบ่ได้ บอกบ่ถืกกัน มันเป็นเกี่ยวกับ เป็นคล้ายๆ แบบเพิ่นฉีดเอานะครับ ของผลิตภัณฑ์อิหยังนี่ล่ะ อันนี้แต่งเสริมใบเกี่ยวเรียบร้อยนะครับ เป็นเกลียวดัน คอสปริง ตู้เบา ครบชุดครับ เกี่ยวข้าวล้ม มื้อเช้าผมไปเกี่ยวข้าวล้ม มันบ่มีคนถ่ายให้นะครับ บ่มีคนเฮ็ดคลิปให้ ดันสบายครับ เหลืออย่างเดียวครับที่บ่ทันเฮ็ดคือ สายพานคู่นะครับ หมอเล่ เป็นหมอเล่แต่งครับ หมอเล่นิ้วกวักนะครับ เป็นหมอเล่แต่ง ใบเกี่ยวผมเสริมเองครับ เฮ็ดเอง ดีก็ดีขึ้นมานิดนึงครับ ก็ตู้ก็เบาขึ้นนะครับ เครื่องก็บ่ได้เร่งแฮง บ่หนักเครื่องนะครับ นี่ยังบ่ทันจบนะครับ เพราะมันแต่งบ่จบปานใด มันมีงานเกี่ยวนะครับ ก็เลยต้องออกเกี่ยวก่อน คือจั่งไฮ่บักตรงมันคือโยกหน้าโยกหลังอยู่ ครับมาเบิ่งกันต่อนะครับ มุ่งหน้ามาทางพี่ จักสิเว้าจักสิจาอิหยังพี่น้องเอ้ย มีหยังสิเว้านะครับ มีแต่หาคลิปมาลงจักสิเอาคลิปหยังมาลงนะครับ ให้พี่น้องเรา FC เราเบิ่งนะครับ นี่ก็ ค่ำแรงแล้วเดะนี่ 5 โมงแลง 6 โมงแลงแล้วล่ะครับช่วงนี้ อันนี้ผมแต่งเองนะครับ อาจสิบ่ อันนี้ปานใดแต่ก็ พอได้ใช้งานนะครับ ตู้เบาผมก็แต่งเองข้อสปริงนะครับ ผมลองเฮ็ดเองเบิ่งนะครับว่าปีนี้ มันจะโอเคบ่มันจะซอย ถ้าบ่เกี่ยวเนี่ยข้าวเต็มน่ะ ฟ้าวๆแล่นลงนั่งอัดบ่รู้เลยพี่ ผมลองแต่งเองนะครับว่า หนึ่ง ถ้าเราเสริมใบเกี่ยวแล้ว <coughs> ข้าวสิเซาพันคอบ่ ตู้สิเบาบ่ ใส่คอสปริงเข้าไปเกี่ยวข้าวล้ม มันจะเซาติดคอ ตู้ก็สิ ผมแต่งตู้เบา ว่าเราบ่เร่งเครื่องแรง ข้าวสิสีเกลี้ยงบ่ ถ้าดีครับ ปีหน้าผมว่าผมสิขยายปาก ปีนี้ผมเลยทดลองแบบนี้นะครับ ว่ามันจะโอเคบ่ คือในลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ ลักษณะใกล้เคียงกันแบบนี้จะโอเคบ่ ถ้าเราเฮ็ดแล้วเราคิดว่าโอเค ปีหน้าเราก็ไปหาช่างนะครับ ไปเข้าอู่เลยครับ เข้าอู่โรงกลึงเขามี ผมมีหม่องแต่งนะครับ ให้เขาแต่งให้ นี่นะครับ ปีนี้ก็เลยทดสอบด้วยตัวเองนะครับ สรุปว่าผ่านครับ ดีครับ แต่งแบบนี้ แต่งสเต็ปใกล้เคียงเขา แต่ว่าเราก็บ่เป๊ะคือเขานะครับ เราลองแต่งเบิ่ง อาจสิสั่นแหน่นะครับ ขณะผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง ไปหาเฮ็ดเวียกก่อนครับ สวัสดีครับ